คือ BTS ขึ้นราคาคงเป็นตามสัญญาสัมปทานนะซึ่งถ้าเกิดเราจะไปห้ามเขาเนี่ยก็คงต้องเหมือนกับเราก็พยายามคุยใช่ไหมนุ
พยายามหาพวกการส่วนลดต่างๆพวกผู้ใช้ประจำอะไรพวกนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็ delay ไปช่วงหนึ่งจากที่เราขอไป
เขาเคยขอขึ้นตั้งแต่กันยา
ครับ ก็แต่ว่า MRT ก็ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นครับ
ว่าคือตามสัญญาที่อันนี้เราควบคุมไม่ได้ยกเว้นก็ประเด็นคือว่าถ้าเกิดจะควบคุมได้ก็คือต้องเอาเงิน ไปชดเชยให้เขานะซึ่งก็คงไม่ทำหรอกเพราะว่ามันเป็นเงินของคนส่วนใหญ่ส่วน BTS เองความคืบหน้าเดี๋ยวสภาเปิดก็คงมี ความคืบหน้าชัดเจนในรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะ
พรุ่งนี้สภาเปิดนัดแรกท่านผู้ว่าจะมีเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยด้วยไหมคะ
เดี๋ยวเราก็มีหารือกันนอกรอบก่อน ก็ว่า แต่แนวทางจะไปทางไหนดีว่ารายละเอียดมันเยอะไงการไปคุยกันในสภาโดยตรงอาจจะรายละเอียดมันเยอะอาจจะต้องมีกลุ่มที่ขึ้นมาศึกษารายละเอียด
เรื่อง BTS แบบนี้จะมีการหารือพยายามขอตั๋วเดือนไหมครับอาจารย์ ตัวตั๋วเดือนนะ
ถ้าเป็นไปได้ว่าคนก็เรียกร้องตรงนี้เยอะนะครับก็ต้องพยายามคุยนะครับ
ครับ
โอเคนะ
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนนะสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ